สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา กินตำหมักแตงค่ะ ตำหมักแตงใส่ หมูยอ ตำแตงหมูยอนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุง ตำหมักบักแตงย่ำไปแล้วค่ะ หมูยอ พริกบักนาว มะเขือเทศ ชูรสปลาร้า น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ ผักซี่ผักซี่ใบเลื่อยค่ะอันนี้ก็กระเทียม นะเดี๋ยวเรามาตำกันเลยเด้อค่ะ ใส่กระเทียมใส่พริก มักเผ็ดก็ใส่หลายค่ะ บ่เผ็ดก็ใส่ หน่อยใส่พอดี อ้าว ตำกันเลยค่ะ ตำแตงหมูยอค่ะมื้อนี้ ตำแตงหมูยอ ตำแตงหมูยอค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป อ่าชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ นี่ก็ใส่พอดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศ มะเขือเทศค่ะ ใส่เข้าไป มะนาว ใส่เครื่องลูกเลยบางนาวก็ได้ ปลาร้าค่ะกี่ขาดบ่ได้ ปลาร้าเนื้อแซ่บนัว เอา คลุก เครื่องให้มันเข้ากันก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ คลุกให้มันเข้ากันก่อน แล้วก็เอาแตงลงบ่นี่ แตง เอาแตงลงเลยค่ะพี่น้อง ตำ อ่าเข้ากันดีแล้วก็เอาหมูย่อลงค่ะ หมูยอ ตำ ตำให้มันเข้ากันกับหมูยอค่ะ ผักชีใบเลื่อย ลงไป อืมซีมันกันนะพี่น้อง ขาดนัวน้อยหนึ่ง หมักแตงมันเป็นน้ำมันก็เลยต้องใส่ปลาแดกหลายเล็กน้อย อ่า เรียบร้อย มาไปกินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง โอ้โห เป็นตาแซ่บคักบัดนี้ อ้าวขวดโคกค่ะขวดโคก เต็มจานเลย เต็มจานเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตำแตงหมูยอเดี๋ยวไปกินกันนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
อืมธรรมดาไทยลืมกิน
อืม มาค่ะพี่น้อง มากินตำแตงน้ำกัน
ไม่เห็นมือเลยด้วย
ตำแตงหมูยอ
อ่ะไอรินไปสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
อยู่น้ำเย็นเวอร์
อันนี้นี่นี่ยายเอาแก้วให้เอาไป
อืม
เฮ้ยนั่นมันนั่นมาแล้วนะ
น้องไงนี่ไงแก้วเนี่ยเนี่ย
ไอรีต้องการอันนั้นอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวยายกินให้หมด
ต้องการโทรตั้งโทรศัพท์มันนะ
อืมอร่อยมาก
ยายตุ้มท่าตั้ง
ก็ยายกำลังโหลดให้
เอาอะไรก็จะตั้งอะนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันโหลดเต็มแล้วไอรินค่อยเอาเนี่ยมันโหลดอยู่เนี่ยไง
โอ้ยห่อน
เสร็จแล้วมั้ง
ยังเลยเนี่ยเพิ่งครึ่ง
โหนานเนาะ
เพิ่ง
อุ้ย
เครื่องพังแล้วมั้งอะ
ไม่ใช่
มันนานมาก
มันยาว
บิดกับบ่ได้อันมันห่อนพี่น้องใส่กรอก
ถ้าไปบ่ายแค่นี้ก็
อบมาใหม่ๆ
เร็วมาก
อืม
ถ้าไปไปบ่ายอย่างเงี้ยแค่นี้พอ
ค่ะ
อืมอ่ะกินเลย อืม
สมมุติว่าเราพูดบ่ายๆอย่างเดียวอ่ะมันจะเร็วมากเลย
ค่ะ ถูกแล้วค่ะ อันนี้มันยาวเพลงเนี้ยมันเต็มเพลงเลย
โคตรยาวเลย
ใช่ค่ะ
นี่ไงเต็มเลย โหไป
อืม
ลีไม่ออกกล้องเหรอ
ไปสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนิดนึง
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
เขาจะได้รู้ไงว่าใครเต้นสวยๆอ่ะ
ไม่อ่ะ ก็อยากดูเนี่ยวะ
อุ้ยห่อนแต่กรอกกับห่อน
เพิ่งได้ครึ่งเดียว ได้สองนาทีไม่ใช่มันห้านาทีนั่นเหรอ
นี่ไง
นี่น่ะนี่น่ะ
อืม หกนาทีแล้ว
อืมน่ะ
เอา กินข้าวกับข้าวเสียงเพลงมาเนี่ย อืมอืม ตักเลย ตักเลยจ้า
ท่านผู้ชมได้ยินก่อน
อืมให้ท่านผู้ชมได้ยินก่อน
ก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ มันจะได้ติดตามไง
อืม ใส่กรอกแค่เดียวเองเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดขายพร้อม แซ่บแซ่บ โอ้ยห่อน ตาจกเขาให้เนี่ย
อืม แบล็คพิง
เดี๋ยวจะให้ ตอนเนี้ยดู
อ่าเดี๋ยวยายยายค่อยยายค่อยทำให้
สดเอา
เพื่ออยากเอาเต้นลง YouTube
อืมทอด
เดี๋ยวยายลงให้ ให้มันโหลดเต็มก่อนใกล้ละใกล้แล้ว
หกนาทีเหรอ สามทำไมมัน
อืม ใกล้แล้วใกล้เต็มแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยชอบใจ
ใกล้จะเห็นความจริงแล้ว
แซ่บครับพี่น้องมาเด้อสู่ผู้สู่คน
ตำบักแตงย่ามบ่ายห่อนๆดิ
อืม
อืมอืม ได้แล้ว
โห โอ
อ้าว
้
ไปแล้ว
เอาให้ลินอันนี้เลย เอาขาตั้ง
อืม
แต่มือเลอะนะรู้ไหม
อืม
ในตู้มัน
แล้วลิงกินอะไรอะคะ กับไส้กรอกนี่เหรอ
ใส่กรอกอืม
โอ้ยมันจะตกเนี่ยถาด โอ้ยมันจะตกแล้วเนี่ย
บอกให้ยายขยับไปนิดนึงก็ได้นะ เออขยับหน่อยนึงเออพอพอ
อืม
ว้าย
ขยับที่ให้เพิ่น อืม
เก่งมาก เก่งมากค่ะ
สุดยอดคือ แล้วนานนี้ตุ้มไปหายายจุกเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วนอนไหม
นอนค่ะ
ไอ้นอนค้างคืนนะ
นอนคืนเดียวค่ะ
เหรอ สนุกไหม
อืม
นอนตรงไหน
นอนที่นอนในลีนค่ะ
โควิดนะดี
ห่มผ้าห่มมาวินด้วยสีเขียวๆอ่ะ
สั่งออนไลน์ ไหนดูซิมีของใคร
เอามาคืนด้วยเหรอ
มีของพี่ ของพี่
อืมเอามาแล้ว
เอาของพี่เอง นี่ของ
และนอนคืนเดียวพอ ถ้านอนหลายคืนล่ะ ไม่มีเวลาเช่าบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วกลับถึงกี่โมง สองทุ่ม กลับถึงกี่โมง
อืม
มันเดียว
อร่อยมากเลยไส้กรอก
ที่เธอบอกว่าเธอจะเอาหม้อหุงข้าวแล้วพี่สั่ง
อร่อยไหมไส้กรอกพี่เอิญ
มัน
พี่ลินไอริน
คือไม่ลงอ่ะ
ข้าวของสาก่อนเลยดีกว่า
ไส้กรอกอร่อยไหมคะ
เอาคำน้อยๆเอานี่มันเหนียวเหรออ่ะเอาหน่อย
คือไม่ลง
เขาเสีย ตอนเนี้ยไม่มี
เอาคำน้อย
ไม่มีข้าวกิน
ๆเออ เพื่อไอไข่
เดี๋ยวนะ มันมันน้อย
ไข่เป็นคุกมันก็บ่ถือให้ความแล้ว มาหอดกลางสวนนี่เป็นเก็บไข่
คือตอนที่สั่งอ่ะ
เดี๋ยวนะคะแค่มุนสั่งภาษาอะไร
ตำแตงกินข้าวย่ามบ่ายนี่โอ้ยพี่น้องเลยแซ่บหลาย
พี่สาไปหุงได้หุงทีละเม็ดก็หุงเอาไปหุงทีละเม็ดนะคะหุงได้
น้อยเดียวเอง
ตาจกเขามา
แกะดูสิทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ไง
เหมือนปลาปลากระเป้าเลย
แล้วใน
ไอ้จุ๊บอะมันเหมือนปลาปลากระเป้าอ่ะ
เหรอ
แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
มันอ้วน
ข้าวหมดนี่ปั่นที่สาม
กินได้ได้ไหม มันเป็นปลาปลากระเป้า
อืม
อ๋อมีน่าก็ว่าแล้วทำไมมันถูกมากเลยอ่ะ ห้าสิบบาท อ๋อห้า ห้าสิบใช่ ลไงเออมันเป็นแบบเซลล์พอดี flash sale ใช่ไหมแม่ก็กดเลยปรากฏว่าเป็นของเล่นตุ๊กตาแน่เลยอ่ะ
หิว
เอาไปให้ลูกเล่น
เก่งมาก
เสียงเบาๆหน่อยดิลูก
โอ้ใช้ใหญ่
เหรอนัชชาแบบนี้
เออ เวลาคุยไม่ได้ยิน
ต่อไปละกันเอาแกะของนัชชาดีกว่านี่ของนัชชา
แต่ต้องหายเป็นละครบ้างเลย
ค่ะ
เอาอิ่มแล้วอ่ะ
อืมอีกหน่อยเต้นหน่อยเดี๋ยวจะไปเต้นหลายเพลง
อ่ะเต้นในห้องเปิดแล้ว
อืมอืม
ยังไม่กลับนะ
อืม
อิงจุ๊บมันร้อนไหมน่ะ
ร้อนอยู่ค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ
มันร้อนพื้น
วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ร้อนยืด จะตายแล้วเนี่ย
เหรอ ใช้พลังเยอะนะเต้น
เอาห้าพันเพลง
เพลงยาว อืม เพลงยาวด้วย
อยากได้ห้าร้อยเพลงเลย เออเอาเติมน้ำน้ำเย็นนะ
ตรงนั้นใช่ไหม
ใส่ก๊อก
อร่อย อาลีว่าอาลีอยากกิน
อืม
อิ่มแล้วมั้ง
จ้าจ้าพี่น้อง เฮ็ดเองขายเอง ไผบ่ไหนสั่งมาบ่ไหนซิม
อิ่มแล้ว
สั่งมาได้เด้อค่ะ
อีกคำนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่อีกคำหนึ่งก่อน
แซ่บอีหลี
เองค่ะ
ขอ
ค่ะ
ล้างมือก่อน
อืม
อืม อืมลิน ลินอิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ
ไม่เอาสิ
ไอรีนเจ็บขาเนี่ย
ทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งห่อน ครบทุกรสเลย
ยายยายทุก
ค่ะ
ไอรีนรักหมูหยองนะมันน่ารัก
อ่าโอเค
โคตรน่ารักเลยอะเข้าไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
อยากเต้นเลยอะ
ค่ะ
เต้นรอนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะฝึกรอนะ
ค่ะ
เปิดแอร์ด้วยดีกว่า
อันนี้หมูล้วนนะพี่น้องไม่ใช่หมู ใส่กรอก เผ็ดหมูล้วนกับหมูวุ้นเส้น พอละ
เอา พอเอา
โอ้ยหมดสามปั่นแล้ว
มันนั่งอีกแล้วอยู่ มันเมื่อเลย แล่นก็ไปเอาอยู่เนี่ยมากิน
อิ่มอ่ะ โอ้ลูก
แม่ซื้อปลาซิวเปล่า
อืม อืม แซ่บขนาด แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มามามา กินข้าวสวยนำกัน
เอาบ้าน
หมูย่อกับหมูย่ออุบลพนนะคะเนี่ย อ้าวอิ่มแล้วพี่น้อง จานบักใหญ่บักเม่หนึ่ง กินกันหลายคนอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพอกันไม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งส่องยายอ้วนส่วนกินแซ่บๆเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย